ไปบ่โสสีเลี้ยงเจ้าอีกต่อไปดอกเท่าบ่ดับเท่าบ่ดีเท่าปากบอนเท่าฟันหลุยเท่าหัวขาวเท่าหนังเหี่ยว เท่าจังเจ้านั่นมันบ่เฮาบ่หอนคือจังหมูจังหมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาพอได้เฮาพอได้หอนไปลงเฮียนลงซ่านก่อยไป
บัดนี้ มารดา เจ้า ได้ ยินคำลูกสาว
ตายลงหันน่ะก็บ่พอใจน่ะนะ
พอ ปัดลาดน้ำเสียบตำตำตองดอกใส่นวง น้ำตาล แก้มเลี้ยวกาบน ลำ พัน โอ้ยก็เลี้ยงมา อย่างนี้ คู่ ในเฮาหอนตกเลี้ยงส่ง เลี้ยงโลกพอ จนมาทาน นักหรือเบา กะทน
ตายแน่แม่ตายแน่แม่
อีกหัวควายและสั่งมาเมียกะให้ กูสุเนียว มาเปลี่ยงไงแล้ว เจ้าปัดเล่าของกาดดามันดาสลาพัดนวลแต่ คอ
อย่าไปใส่ให้ มันใส่เงินบ่เป็นดอกผู้เฒ่านั่นน่ะ
สาเลียงลิน เมียเกิงอาถึงแห่งเป็นหายพอ อยากตาย ให้ มัน ละสวง
ตายลูดตายลงหันเพราะได้เงินประกันชีวิตมาใส่แน่
บ่ยังเมียกะบ่ทวนบ่ ยังนี้กะดาหายคือมันหายยิ่งกว่ายัง มาเลี้ยวยังดวงยังอยู่
ว่าหยังขึ้นกระนั่งหูน้ำตามาอ้าง
เฒ่าเอ้ย
เออจมหากันนั่นไปน้ำกันนี่มันมักหมาซะ
ลูกบ่เสือความข่อยเลว แม่นอยู่ไปก็บ่มีประโยชน์เราเฒ่าเอ้ย
บ่มีประโยชน์อีหลีล่ะนะเจ้าซัวคักก็หมาผุนตัว เป้าลงเฮียนข่อยไป
ลิตนดีบักลามีทยะเมกะสังหูเบา เจ้าบ่อยู่นำมันบ่มีคนย่านมันตีขาด เมสู่เศร้าสู่เลง
โศกโลด โศกลงไปโศกไปนี่เจ้าภาพยังบ่ใส่พ่อร้อยอยู่
โอ้ ย คิดไป ผาดแห่ง ลาเอ้ยคิดเบิ่งดอก อยู่ไกลนั้น เม่นไผเด้เป็นผู้เตียงหากว่าแม่บ่ปูนเปียกหมูกะยอดเลือดเนื้อหรือสิได้กันดังใจ เจ้าเกิดน้ำไผ่ไงน้ำไผ่เจ้าคือยัง แทกห้อยเพียงแล้วเจ้าคือบ่ฟังความแม่เทลูก
ไอ้มาจมลำผอกลำพันหยังอยู่นี่บ่มีน้ำหมูน้ำตาน้ำดอก
โอ้ ยพอเตโหจังสัน ใจ สั่นว่าเอียนดู เขียดบังดู แม่ใหญ่เอ้ยคำมาแม่ที่อยู่สูงเปรียบคือโพ เทพป่าแต่ตอนนี้สีนาอยู่ขี้ดิน สีเพิงยังกาขา สี นิดหน่อยมีรอยแผลเป็นเมฆเขาแต่เพียงน้ำตัวร่างกายปั้นมาเหียน บ่ให้เมอยู่ เมก็สิไปดอก มันบ่เลี้ยง
ไปโลด
ตาไปหาลูกไส้ใหญ่ข่อยแม่นอยากอาย
พูน มาทางไหนไปทางนั้นเลย วัดอยู่พุ่น
อยากอายก็ต้อง อดสมอดสาไปหาเขาบ่เลี้ยงก็จังขึ้นไปตายผู้เดียวน้อยยาย
ตายโลด ไปอยู่น้ำพญานันพุ่น
โอ้ยอย่างลงมือ ตายดาบนาเอาหมูมาไปเป็นหมูลูกบ่เบิงลูกบ่ดูลูกบ่เลี้ยงยันเปียงข้าวดอกตอนป่าลาลาเธอเจ้าบัวดอกฟ้าเจ้าปวกหาคนสมเมสีคอนี้เกือกตมอยู่คือควายบ่อวยไม่ให้นางลางขอเดือนท้องกันคนเส้นเรือดวงตะวันคนละหน่วยพอกินน้ำกุละบวยกินกล้วยกุลังเมนี่เปรียบเขาเหียลูกบอกบ้านประสงบงเจ้าเป็นห้องเมกินกามันห่วมกันบ่มีได้เมขอนี้ตายดับนาเอาหมูมาไปเป็นหมูแล้วแต่ฟ้าดินสิดูไปตามเดินตามกรรมที่เฮ็ดไปเดินง่ายบ่ไหวคือเดิมนอนเมื่อเมตุลุนีถูกลูกสาวคนเล็กขับไล่ออกจากบ้านแล้วนางก็ซักเซพเนจรเดินตามยถากรรมของตนจากวันก็กลายเป็นเดือนจากเดือนก็กลายเป็นปีบากหน้าด้วยความอายหวังว่าลูกชายคนโตจะเป็นคนเลี้ยงถ้าเขาไม่เลี้ยงคงจะหนีไปตัวตายเหมือนหมูหมาเดินตามยถากรรมก็มีกาละครั้งนาน
โสเมธิยปุริโส ฝ่ายว่าเมธิยะลูกชายสุขสบายไม่อาทร เอกทิวสังขันอยู่มาณวันหนึ่ง เห็นมารดาบังเกิดเกล้าเข้ามาบ้านของตน อยากทราบเหตุผลความจริงจึงถามว่า เอาแม่แม่นเจ้าไปจังใดมาจังใดสมัครสั่งไข่สั่งเปื่อยมาแต่แม่โอ้ <laughs> สัตว์สมาให้เยื่อยๆมาแต่แม่เดี๋ยวเนี้ยเขาว่าให้เจ้าตี
เมธิยาเอ้ย แม่มาฮอดเจ้าแล้วแม่ก็ดีใจหลายแต่ลูกชายสิเบิ่งแม่บ่เบิ่งกะเรื่องของเจ้า แม่ได้อยู่นำอีอันนั้นเพราะปันอยู่กับงูเห่ามันเกิดแผงฤทธิ์ มันตีมันฆ่ามันด่าแม่เศร้าแม่เลง
อืม
แม่บ่มีความหมายมันบ่ย้านไผทั้งสิ้นเฮือนซานไร่นาแม่บอกว่าให้เฮ็ดให้ทำมันก็บ่เฮ็ด บอกว่าอย่าเอาไปขายไปจำมันก็เฮ็ด บ่ฟังความแม่จักอย่างจักแนวจะแม่นว่าเจ้าเว้าถูกล่ะเอ้ยแม่บ่สั่งบ่ตวงตุลุนี่แปลว่าตาสังตาสังคือจังแม่นี่เป็นตาสังที่บ่เที่ยงบ่ตรงล่ะเอ้ย
แม่เอ้ย แม่นี่บ่อยากเว้าว่าติแม่
บ่อยากเว้าดอกล่ะเอ้ย
แต่ก็เว้าไปแล้วแม่นบ่แม่
เออก็ธรรมดาล่ะล่ะเอ้ยเรื่องจั่งซี้แม่บ่อยากให้เกิดดอกแม่ก็บ่ฮู้คันแม่ฮู้แม่บ่เฮ็ดจั่งซี้ดอก
แม่เอ้ย ข้อยคิดไว้ในใจข้อยรู้นิสัยลูกสาวเจ้าดีน้องสาวข้อยมันเป็นจั่งใด มื้อนั้นมันก็หาเรื่องใส่ผมเจ้าก็คงสิรู้แล้วล่ะเนาะแม่เนาะแม่เอ้ย
รู้จักทีหลังพี้ล่ะล่ะเอ้ย มันก็เป็นคนบอกแม่ตรงๆเลยล่ะว่าหาเรื่องใส่อ้ายใส่ชายตีกันมันก็ตีกับผัวมันมันหาทางอยากได้ไร่ได้นาแม่ก็บ่ฮู้ได้อยู่ได้กินนำเขาก็ดีว่าซั่นล่ะเอ้ยแม่หูหนาตาทั่ว
มันฟังแต่ความผัวมันตั่ว บักจอนนี่ที่รักมันน่ะนะ ฮักกันหลาย
ล่ะเอ้ยคันแม่มาฮอดนำกินกับจั่งซี้แล้ว รังเกียจแม่บ่ เว้าสู่แม่ฟังดูล่ะเอ้ยสิให้แม่อยู่นำบ่แม่บ่มีหม้องไปหม้องอาศัยแล้วเดะล่ะ
แม่
แม่เจ้าว่าจั่งใดเขารังเกียจแม่บ่
ลูกไผ่เจ้าเขาก็ถามหาเขาก็เป็นห่วงเจ้าอยู่แม่เอ้ย สักมื้อใดมื้อหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเกิดขึ้น พวกผมก็เว้ากันอยู่มันก็เกิดขึ้นอีหลีแม่ แม่ฟังเด้อ แม่เลี้ยงผมมาเบิดแสนขาไก่เบิดแสนโตปลาแม่ ยามเมื่อเจ้าเป็นจั่งซี้สิแทนหนี้ค่าน้ำนม ถึงว่าลูกสาวของเจ้าคนหนึ่งมันบ่เลี้ยงแม่ ผู้ดีก็หากมีอยู่แม่เอ้ยให้เจ้าขึ้นมาเทิงเรือนเทิงซานมากินข้าวกินปลาผมสิเบิ่งสิแลเจ้าเองแม่บ่ต้องคิดยากเด้อแม่เด้อสำบายใจเด้อแม่ครับ
โอ้ยแม่คณิษฐาเอ้ยพุ่นก็ลูกของข่อยนะพี่ก็ลูกของข่อยนะ มาต่างกันโพดแท้นิสัยคนนั้นลดต่างกันคนคนนี้คือว่าคนคนจนมนเอเล ลูกของข่อยยังไคแน่มีคนดียังมีคนอยู่ล่ะเว้าสู่แม่ฟังดูคำมันเป็นจั่งใดความในใจเจ้านั่นล่ะ
ฟังผมเด้อแม่ผมสิเว้าสู่ฟัง ฟังไปพร้อมกินข้าวไปนำแม่ แม่
อันไหนล่ะ
น้ำเป๊ปซี่ก็มีนะ
เอ
เอ็มร้อยก็มี
เฮียนเจ้าก็ยังทรงใหญ่โตแท้ล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใด
โอ้ยแม่ความขยันหมั่นเพียรความอดความทนเก็บกำอ่าบ่เล่นบ่กินการพนันลูกก็บ่ต้อยฟังความแม่ที่เจ้าสอนข้อยตลอดข้อยก็เฮ็ดตามคำแม่สั่งมาแม่เบิ่งเอาโลดเรือนหลังนี้ก็เรือนลูกเรือนเต้าเฮ็ดมาด้วยจิตด้วยใจด้วยคำสอนของเจ้าแม่คันบ่มีเจ้าบ่มีพ่อมีแม่สั่งสอนลูกก็บ่มีมื้อนี้หลังบักใหญ่เจ้าเลือกเอาเลยห้องใดแม่
คือเห็นคือเห็น
ติดแอร์พร้อม
คือเห็นเขียนป้ายไว้นำล่ะว่าเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านติลูก
ตามนั่นล่ะแม่ <laughs> ตามป้าย
เอาไปจั่งใดมาจั่งใดจะมาฮอดพี่จั่งใดมาได้เป็นฮอดผู้ใหญ่บ้านเอาเรื่องราวมันเป็นจั่งใดเว้าสู่แม่ฟังดูลูก
คือว่าจั่งซี้ดอกแม่
เอ้ยเว้ายาวๆแม่ล่ะเว้าสู่แม่รายละเอียดให้แม่ฟังดีๆเด้อล่ะเอ้ยเป็นจั่งใดมาอ่อนซ้อนมาตะเงิดเทลูกแม่เอ้ยบ่ได้หยังจักอย่างจักแนวมาแตะโตมาแตะโตล่ะเอ้ย
ฟังเด้อแม่ผมสิเว้าสู่ฟังยาวๆแม่นี่เนเมติยาทราบหูทราบหูสาเหตุดอกทั้งผลนะสารบนในสวงกลกรรมชี้ช้ำนะโอ้ยพ่อปั่นสอนแทงจำนะตำหัวใจนั้นเทียงทางแม่ใหญ่เอ้ยยินแม่เว้าให้ฟังว่าน้องสาวเฮ็ดบวบปีปัดโทนี่ก็สร้างเป็นนะเห็นหรือยังล่ะที่นี่ผู้เขาดีคือเจ้าว่าโอ้ยค่อยเป็นหมูเขาเป็นมาบัดเอาจริงดอกเน่เน่นแม่นหมูเยี่ยมหรือว่ามานะเพิ่นว่าทุกข์ให้เลี้ยงว่าเจ้าบัดเราเพียงงูโอ้ยอยู่ต่อมาเป็นฉันใดเป็นฉันใดผู้หักหอมนั่นตนเจ้านะเขากับหูอันใดเทอุบัติมานั่นเกิดก่อนสักแต่ว่าเป็นบ่อนนะเจ้ากะแกงนอสดน้ำบัดกินแล้วบัดกินแล้วจังว่าคันอย่าสว่าค่อยนี่นั้นซ้ำเติมคนเสียวันเสน่ห์กับยาพิษมันต่างกันแสนเติมนะซ้ำกับมือนอหลังเท้าเสือคำเขานั้นดีบ่เสือวาลินที่สอพอมันก็ดีตั้งแต่เบาบัดเอาแท้เปตะพึง นะมันหากทำท่าซื้อปากมันซื้อแต่ใจโคตรธรรมดานะโคตรบ่เก่งเสียงกะหลายล้น นะลูกทุกคนตั้งละเว้นทำทารุณพ่อกับแม่มีแต่โยกกับโยขึ้นใส่หัวเกียรติเก่าบ่ยอมเว้าด่าประจาน นะโอ้ยแม่นบางคนสิดื้อด้านแต่พ่อแม่พ่อแม่ยังเคารพตั้งไก่ยอดอกมือนบละเลิกหาทุกเลี้ยงเศร้า นะ อย่าสะเมาลูกสาวเจ้าดีเกินหลายกว่าคนใหญ่ คนสอพอเป็นจังใด นะบัดนี้เจ้าโหแล้วบ่จำต้องดอกสั่งสอน เข้านี้เจ้าหนีร้อนหนีฮ้อนลูกสิพรนอเป็นเย็นแม่ ลูกสิพรให้เป็นเย็นนะขอบำเพ็ญกตัญญูต่อไปนั้นไผซอยเป็นเหลือตายอยู่กับคอย อาสาเพียนเลี้ยง มา โอ้ยมุนบ่ให้กระตำสร้างสิแกงปากให้เปื่อยกลางแกงสร้างให้เปื่อยงาม ไปสิว่าข่อยบ้าหารับเศษนั่นของเด่นนะเมลก็ตามคนเขาบ่ห่วงสนก็ใจซ้ำถือว่าจุนดอกเจือคำนะโอ้ยถือว่าจุนเจือคำโอ้ยมาหาผมให้มุมโศกโชคไหลเหลือจังได้เลี้ยงมันดาแก้วบัดแก่กายเด่นนง นะโอ้ยแม่นอยากให้สิบ่ให้ย่านกระทบผมมาพอมันดาคือผมบ่คมเหงเครื่องหอน นะ มันดาสอนแต่ได้แล้วหน้าที่บุตรธิดาเพิ่นตัดไว้ดอกหาอย่างเมื่อวิญญาณออกจากร่างสิขอเมียนดอกจีเผา อดีตหลังสิบ่เว้า ดอกบ่เว้าคนเรื่องเก่าย่านผิดกัน นะคันอาสาเพียง ภาคคักกะใจ ยังเต็มที่ นะหยุดเสียทีอย่ามองเศร้าลูกผู้ดียังมีอยู่เลี้ยงหมูกินดอกเขียวเลี้ยงสร้างกินเกียสร้างบ่หวังได้ตั้งแต่มูลบ่หวังได้ ตั้งแต่มูลเลวละน้ำ นะเยี่ยมแม่ นั่นแล้ว จังสั่นละแม่เอ้ยบ่ต้องห่วงแนวใด ข้อยสิเลี้ยงเจ้าจนว่าตายคาเข่าเน่าคาขาคือเจ้าสอนพู้นล่ะแม่
หล่าเอ้ย เจ้าก็สั่งดีเนาะหล่า เจ้าก็จำคำแม่สอนได้บ่จำซื่อๆเจ้าก็จำรอยเฮ็ดนำแม่นี่บ่อยากปากอยากเว้าล่ะเอ้ย
แม่เอ้ย
แม่มูลมูลโอนมาให้เจ้าจักเล็กจักน้อยก็คือสิไคเนาะหล่าเนาะ
แม่ผมสิเว้าสู่ฟังเด้อ อันมูลนั่นเจ้าบ่ให้ผมจักอันจักอย่างลูกบ่เสียใจเลยแม่ เพราะว่าหยังเพราะว่าสมบัติเหล่านั้นเป็นสิ่งนอกกาย สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่ประเสริฐที่ชุดที่สุดน่ะที่แม่มอบให้ผมนี่ก็คือหยัง คือร่างกายตาหูจมูกลิ้นกายใจเลือดเนื้อเสื้อไขนี่เป็นมูลมั่งที่ประเสริฐสำหรับผมแล้วล่ะครับแม่เดี๋ยวเนี้ย
เจ้าเว้าตั้งแต่กี้เดี๋ยวนี้เจ้าก็ยังเว้าความเก่า เจ้าเว้าแล้วเจ้าก็เฮ็ดนำเจ้าว่าเจ้าได้สิ่งที่ประเสริฐบ่ได้ให้ได้นาเป็นสิ่งภายนอกสิ่งนอกกาย มูลแม่ที่ให้ไว้ก็คือสิ่งภายในประเสริฐกว่านั้นลูกบ่ตายลูกหาได้ ล่ะเอ้ย แม่ก็กินข้าวแล้วจนว่าอิ่มสมควรหวัง แต่ก็ยังคิดนำน้องสาวเจ้าคือเก่า ล่ะเอ้ยฟังแม่สิเว้าความในใจสู่ฟังเด้อล่ะเด้อ
เว้าซะแม่
บัดนี้ มันนา เจ้า ได้ ยินคำลูกชาย แม่ใหญ่เอ้ยลูกผู้ใหญ่ บ่ลืม คุณ ได้ฟังวาดเฝ้าน้ำตาห้องดอกอัง
เคยเข็นหลักมา แล้วพี่น้องลูกคนถือสัจจะ มาแม่ มี เพียงคนเดียวแต่โลกชายคน
ผมมีโอกาสได้เลี้ยงเจ้าก็เป็นบุญผมแล้วล่ะแม่เอ้ย
ดีหรือ บ่ดีเกลนดีเหลือเกิน ดีโกรธดีบ่โกรธบ่เกี่ยวดีแท้บ่เป็นเทียม ดี เอาอย่างยอดเยี่ยมดีจนเกินมนุษย์คนหนไต ผู้เป็นเมีย มีแต่ ให้ ดีใจหลาย
อย่า ห้องอย่าให้ตัวแม่เอ้ยทำใจให้สำบายโลดแม่ สิพาทำบุญหาเฒ่าพ่ออยู่ผู้เล่าตายไปพร้อมพุ่นละแม่ น้ำหมากมันเปื่อยออกปากแล้ว
ที่ลูก แม่นี่คิดบ่ถึงว่าสิได้เลือดฟ้าดีแค่ กว่าอีหยัง จื้อไว้เด้อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่คนฟัง อย่าสะอ่อนมูลมังให้ผู้เดียวหลายนาม คิดข้างหลัง แล้วก็คิดไปหน้าบาดผาดมา คือค่อยสิเสีย โอ้ ลูกในโลกนี้เขาเลี้ยงความมีกะวังว่าอยากได้ โอ้นั่นจงปันให้ทอดทอกัน แนว ฟังเจ้าบ่เตียงบังหอบใส่แต่คนหัก บัดเขาสั่งจังเมียนคักเลิศบ่มีทางห้อง ฟ้องเอา คืนบ่มีใด ให้เขาไปแล้วกับปอยผู้ที่หักได้กินหนัง ผู้ที่สั่งเลยได้เมียนกระดูกจ้อยคือข่อยบ่อ่านผ่อน หักลูกสาวกันยิงล้นทุกสิ่งอย่างโอนให้หมดอยู่ต่อมาเถือกนั้นอดได้เรียนหนีมากี่ โลกผู้ดีกินหนังเนื้อบ่ยอมยังหาดเขียว ผู้ต้องกินกระดูกเดียวคือเขาเมียนบัดเมื่อตาย ผู้ที่ดีเล็กขี้ลายก็คือลูกทั้งหมดผู้มันดีอาจสิโคตรต่อไปได้ภายหน้า แม่ใหญ่เอ้ยผู้เจ้าสั่งคือหมาต่อไปอาจสิกลับโตได้เป็นคนดีเลี้ยงพ่อแม่อย่าพากันนะแต่ลูกหลาเท่านั้นจงปันให้ยาโสเอียงจงปันให้ทอทอกัน คิดเรื่องนี้นั้นมันดาศอกตรอมตอมเจ้าพลานจันประจวบนอนบุญตัวละทมเหียบตายเมียนหันมาจากคำเบา กับลูกชายได้หวานอ่อน
แม่เอ้ย แม่แม่สั่งความอีหยังจากอย่างจากแนวนี่นะหล่า
ครับ เอ้าคือว่าสั่งเป็นตาตะไปไวแท้แม่
มันก็บ่แน่เด้ล่ะเอ้ยความตายนี่คือกระสุนงุมหัวมันบ่กลัวเกรงไผไล่ตามนำจอ
อืม
ต่อไปก็บ่แน่ดอกแม่เว้าไว้ แม่คิดนำหลายหลายคิดนำอีหลาน้อยคิดนำลูกสาวเจ้า แม้นมันสิบ่ดีปานใดมันก็เป็นคนคือกันเป็นลูกแม่คือกันคนในโลกนี้มีสองอย่างมีคนดีกับคนชั่วน้องเจ้ามันเป็นคนชั่วคันหามันเบิดไร่เบิดนามาแล้วบ่มีหม้องไปหาเป็นบ้าเป็นบอผ่านมาปั่นข้าวใส่มือน้องนี่เด้อหล่า
แม่เจ้าสั่งผมไว้อีพ่อเลาก็บอกให้รักน้องรักนุ่งสายเลือดมันเข้มกว่าสายน้ำ
เออ
ถึงมันสิบ่ดีแม่ต่อไปคันผัวมันบ่เลี้ยงคันมันตกทุกข์ได้ยากมาผมรับปากแม่ว่าสิเบิ่งน้องเด้อแม่เด้อ
เออแม่เสียใจเจ้าอีกประการหนึ่งคันแม่ตายไปแล้วบวชหลานชายให้แม่แน่เอาดูของแม่ไปไว้กับพ่อเจ้าเด้อจำความเว้าแม่อย่าลืมเด้อล่ะเด้อต่อไปหาเปลี่ยนไปจังซั่นแม่ก็ฝากกับลูกชายไว้เด้อล่ะเด้อ
ครับ
ลากันเอ้ยแม่คงอยู่กันบ่ได้ ต้องตายเปล่าเศร้า โศก หาต่อไปนี้ก็ฝากศพกับบุตราให้เบิ่งเลี้ยงเด้อเท้า ให้อาบุญแจกเขาบวชลานซอยให้ เมียเลยอย่า ลืมน้องเจ้าอีภาวดีเท่ๆให้มองหน้าดอกเบิ่งกัน ขอเทวแล้วเท่านั้นมัจจุราชมาดึงจุดเปีนี้ดีใจหลายเจ้านี้ดีเกินมนุษย์พอจะไกลดอกไม่เว้น แม่สิหนีไปนา ลอ บุตตาแม่เอ้ยสัน ดวงวิญญาณลอยจากลาง เวลาเล ลูกเมีย